โอเคครับ ใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย ตาเชื่อว่าน่าจะกำลังมองหา power bank พกพาตัวใหม่อยู่ใช่ไหม ก็หลายๆคนที่กดเข้ามาก็คงจะไว้ใช้งานกับตัวของ iPhone นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวคลิปนี้ต้ามาแนะนำ power bank กันดีกว่าว่าเราควรจะเลือกซื้อ power bank ตัวไหนดีใน line up ของทาง Anker เขานะครับคือในรอบที่แล้วเนี่ยต้ารีวิวตัว Anker Solo Magnetic ไปใช่ไหม ซึ่งก็ถือว่าเป็น power bank ที่ดีมากๆนะครับ แต่ว่าประเด็นคือมันไม่ได้มีแค่ตัว Solo Magnetic รุ่นเดียวไง Power Bank ของทาง Anker เนี่ยยังมีอีกหลายรุ่นมากๆนะครับ โดยวันนี้เนี่ยต้ามีมาให้ดูทั้งหมด ห้า รุ่นนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีจุดเด่นอย่างไรนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับต้าจะสรุปให้ฟังว่าถ้าคุณใช้งานแบบนี้คุณควรเลือก Power Bank ตัวนั้น หรือว่าถ้าคุณใช้งานแบบนั้นคุณควรเลือก Power Bank ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูรีวิวกันครับ และเพื่อความง่ายในการรีวิวในวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้าจะไล่รีวิวจากรุ่นที่มีราคาน้อยที่สุดจนไปถึงรุ่นที่มีราคามากที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่กันไปทีละรุ่นนะ เรามาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกกันก่อนครับ ก็คือ Power Bank เอ หนึ่งหกสี่สอง Max Go นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะ Power Bank ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยก็คือเป็น Power Bank magsafe ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะมีโลโก้ Anker นะครับอยู่บริเวณด้านบนของ Power Bank ในลักษณะแบบนี้นะครับ ดีไซน์ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ความหนาเนี่ยก็ไม่ได้มากนักสำหรับตัวนี้นะ น้ำหนักของ Power Bank ครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหก กรัม ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเบาพอสมควรนะ แล้วก็ความจุของ Power Bank ตัวนี้ครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์อาวร์นะครับ โดย Power Bank ตัวนี้เองเนี่ยสามารถที่จะชาร์จ iPhone สิบหก Pro ได้ประมาณ สอง รอบนะครับ ในกรณีที่ iPhone สิบหก Pro ของเราแบตไม่ได้เหลือศูนย์นะ สมมุติว่าชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแน่นอนว่าใช้ได้ประมาณ สอง รอบสำหรับ Power Bank ตัวนี้นะครับส่วนพอร์ตการจ่ายไฟนะครับก็จะมีมาให้ทั้งหมด สอง พอร์ตหลักๆนะครับจะแบ่งออกเป็น ยู เอส บี Type A หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ ยู เอส บี Type C หนึ่ง พอร์ตนะครับโดยพอร์ตการจ่ายไฟตรงนี้นะครับสามารถจ่ายไฟให้กำลังสูงสุด ยี่สิบ วัตต์สำหรับรุ่นนี้นะและถ้าเราพลิกมาที่ด้านหลังนะครับก็จะเจอตัววงแหวน magsafe นะครับตรงนี้รองรับการชาร์จไร้สายนะซึ่งตัวนี้ครับสามารถชาร์จไร้สายได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วัตต์และเป็นแบบ magsafe อย่างที่บอกไปนะครับซึ่งวิธีการชาร์จก็คือเอามาแปะ แบบนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะชาร์จทันทีนะครับแล้วถ้าใครกังวลว่าเฮ้ย power bank ที่เป็นแบบ magsafe มันจะหลุดง่ายหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าไม่หลุดง่ายๆ นี่คือเขย่าแล้ว <sighs> นั่นแหละครับมันไม่ได้หลุดง่ายๆแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ต้าอยากจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมก็คือเรื่องของการจัดการความร้อนนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่เคยซื้อ power bank แบบ magsafe หรือว่าไร้สายมาใช้แล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยชาร์จไปสักพักแล้วมันร้อนจี๋เลยนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้เขามีเทคโนโลยี Active Shield สองจุดศูนย์ นะครับที่จะคอยตรวจจับในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนนะถ้ามันร้อนเกินไปเนี่ยมันก็จะทำการคูลดาวน์นะครับในเรื่องของความเร็วในการชาร์จลงเพื่อทำให้อุณหภูมิเนี่ยลดลงนั่นเองนะครับซึ่งความร้อนที่มากไปก็จะส่งผลต่อแบตเตอรี่ของ power bank แล้วก็แบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะซึ่งถ้าใช้งานตัวนี้ก็ปลอดภัยครับในเรื่องของการชาร์จไร้สาย ตัวถัดมาครับก็คือตัวนี้เลยครับ นี่คือ Anker Solo Magnetic Power Bank ก็คือรุ่นนี้ที่ต้าพูดไปก่อนอันนี้ว่าต้าทำรีวิวเต็มไปแล้วนะครับ ถ้าใครอยากดูรีวิวเต็มแบบละเอียดสามารถกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะ เดี๋ยวต้าทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ก็ได้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าถ้าให้มา recap กันสั้นๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า power bank ตัวนี้นะครับมีจุดเด่นเลยก็คือเรื่องของการดีไซน์ที่มีขาตั้งบริเวณด้านหลังนะครับซึ่งถามว่าเฮ้ยขาตั้งเราจะได้ใช้ในกรณีไหนนะก็ต้องบอกว่าขาตั้งตรงนี้นะครับเราจะได้ใช้ในกรณีที่สมมุติคุณอาจจะวิดีโอคอลไปแล้วต้องการชาร์จไปนะครับก็จะมีที่ตั้งให้คุณหรืออาจจะตั้งเป็นแบบแนวนอนนะครับก็จะโชว์ always on display บนโต๊ะทำงานได้ อันนี้ก็ดูเท่แล้วก็ดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับรวมถึงการดีไซน์หนึ่งจุดที่ผมชอบก็คือตัวนี้เขามีสายที่ built in มาเลยนะครับซึ่งตัวนี้เป็นสาย Type C แบบหัวตัว L นะครับก็ถือว่าสะดวกดีนะครับไม่ต้องพกสายแยกนะอันนี้ก็ลดความเกะกะในการออกไปข้างนอกได้พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยก็จะสูงขึ้นมาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กรัม ก็ถือว่าไม่ได้หนักจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นสำหรับน้ำหนักประมาณนี้นะครับและความจุของรุ่นนี้ครับก็มีมาให้ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์อเช่นเดียวกันครับส่วนพอร์ตการชาร์จนะครับรุ่นนี้จะมีพอร์ตการชาร์จมาให้เพียง หนึ่ง พอร์ตเท่านั้นก็คือเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับจะอยู่บริเวณด้านข้างนะซึ่งพอร์ต Type C ตัวนี้ครับสามารถจ่ายกำลังไฟได้เร็วสูงสุด สามสิบ วัตต์นะครับและถ้าเราพลิกมาที่ด้านหลังนะครับก็จะเจอกับวงแหวน magsafe นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะชาร์จไร้สายได้นะครับโดยกำลังไฟจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วัตต์แล้วก็เหมือนเดิมครับเรื่องของการจัดการความร้อนตัวนี้มี Active Shield เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มาให้ใช้งานครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่การันตีความปลอดภัยได้นะครับก็คือรุ่นนี้รองรับ เอ็ม เอฟ ไอ นะครับเป็นการ Certify จาก Apple นะว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ made for iPhone นั่นเองครับรุ่นถัดมาครับอันนี้ก็จะเอาใจสายพกพาแบบตัวจริงเลยนะครับเป็นรุ่น Slim นะตัวนี้เนี่ยอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับถามว่าเฮ้ยตัวนี้มีจุดเด่นอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยก็คือดีไซน์ของเขาจะมีความบางและเบาที่สุดใน line-up ที่ต้าเอามารีวิวในวันนี้นะครับน้ำหนักของตัวนี้จะอยู่แค่ สองร้อย กรัมเท่านั้นนะซึ่งถือว่าเบาที่สุดเลยนะครับแล้วก็ความบางเนี่ยจะบางกว่าทุกตัวนะครับรวมถึงวัสดุของเขาเนี่ยจะมีความพรีเมียมมากขึ้นถ้าเทียบกับตัวอื่นนะแล้วก็ตัว Soft Touch บริเวณด้านหลังตรงชาร์จ wireless เองเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นวัสดุที่ไม่อมความร้อนนะครับตรงนี้เนี่ยเวลาเราจับหรือว่าเวลาเราถือเนี่ยมันก็จะร้อนน้อยกว่า power bank ตัวอื่นใน line-up นี้นะครับก็น่าจะเกิดมาเพื่อการชาร์จแบบไร้สายเลยแหละสำหรับ power bank ตัวนี้นะส่วนความจุของ power bank ตัวนี้ครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์อเวอร์ นะครับก็แน่นอนว่าชาร์จ iPhone สิบหก Pro ได้ประมาณ สอง รอบอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับพอร์ตการเชื่อมต่อมีมาให้ทั้งหมด หนึ่ง พอร์ตครับเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้สามารถที่จะจ่ายกำลังไฟได้สูงสุด สามสิบ วัตต์ตามที่ Apple recommend เลยนะครับและถ้าพลิกมาที่ด้านหลังเนี่ยจะมีความพิเศษกว่า สอง ตัวก่อนหน้าที่ต้ารีวิวไปก็คือตัวนี้มันจะมาพร้อมกับมาตรฐานชาร์จไร้สาย ชี ทู นะครับซึ่งแน่นอนว่าสามารถจ่ายกำลังไฟการชาร์จไร้สายได้ถึง สิบห้า วัตต์นะใครที่ใช้ iPhone ที่รองรับ ชี ทู เนี่ยและเป็นคนซีเรียสเรื่องความเร็วในการชาร์จแบบ wireless เนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวครับ และถ้าคุณจ่ายเงินเพิ่มอีกประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับก็จะได้ตัวนี้เลยครับ นี่คือ Anker เอ หนึ่งหกห้าเจ็ด นะครับตัวนี้มีราคาอยู่ที่ สอง พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ใช้งานทั้ง iPhone แล้วก็ Apple Watch นะครับ เพราะว่าจุดเด่นของตัวนี้เลยคือเขามีแท่นชาร์จ Apple Watch built-in มาให้ใน Power Bank ครับเพื่อนๆ คือต้องบอกว่า Power Bank ที่ชาร์จ Apple Watch ได้ในตลาดเนี่ยมันมีไม่กี่ตัวนะครับ และถ้าจะหาตัวที่ได้รับการ Certify จาก Apple ว่าชาร์จ Apple Watch ได้เนี่ยมันก็ยิ่งน้อยลงไปอีกนะ ซึ่ง Power Bank ตัวนี้รองรับการชาร์จ Apple Watch นะครับ โดยจะจ่ายกำลังไฟได้อยู่ที่ ห้า วัตต์นะ และอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับก็คือบริเวณด้านหน้าเนี่ยเขายังมีตัวจอแสดงผลแสดงแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับก็คือ power bank ก่อนหน้านี้เวลาบอกแบตเตอรี่มันจะบอกเป็นจุดเป็นจุดใช่ปะแต่ว่าตัวนี้มีเลขเปอร์เซ็นต์บอกแบบชัดเจนเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการพกพาเองก็ต้องบอกว่า power bank ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดที่หนาที่สุดนะครับในบรรดา line up ที่ต้าหยิบมารีวิวในวันนี้นะครับโดยความหนาเนี่ยก็ถือว่าหนากว่าตัวอื่นอยู่พอสมควรแล้วก็น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า กรัมนะครับแน่นอนว่าตัวนี้เป็น power bank ที่มีความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์อาวร์ แล้วก็พอร์ตในการชาร์จนะครับก็มีมาให้ หนึ่ง พอร์ตนะครับเป็นแบบ ยู เอส บี Type C ตรงนี้จ่ายกำลังไฟสูงสุดได้ที่ สามสิบ วัตต์นะครับแต่ว่าความพิเศษของรุ่นนี้หนึ่งอย่างก็คือเขามีสายที่ built in มาในตัวนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะไว้ชาร์จ iPhone iPad หรือว่าสมาร์ทโฟน Android ก็ได้ครับจ่ายไฟได้กำลังสูงสุด สามสิบ วัตต์เช่นกัน และรุ่นที่แพงที่สุดในวันนี้นะครับก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับนี่คือ Anker ในรหัส เอ หนึ่งหกห้าสี่ นะครับตัวนี้มีราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับถามว่าเฮ้ยตัวนี้พิเศษอย่างไรนะครับเอาอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของงานดีไซน์นะครับที่ตัวนี้เนี่ยจะมีจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี มาให้นะครับบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับแบบครบครันเลยนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าเฮ้ยอีกกี่นาที power bank ตัวนี้แบตเตอรี่จะหมดหรือว่าเวลาเราชาร์จเข้าเนี่ยอีกกี่นาทีแบตเตอรี่ของ power bank จะเต็มนะครับก็ถือว่าสะดวกดีที่มีจอ แอล ซี ดี มาให้นะครับรวมถึงการพกพาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวนี้ก็ไม่ได้มีขนาดที่หนาอะไรมากมายนักนะครับส่วนน้ำหนักตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะก็ถือว่าแอบหนักนิดนึงนะครับแต่ความพิเศษก็คือ power bank ตัวนี้คุณจะได้ stand ขาตั้งมาให้ด้วยนะครับก็แน่นอนอย่างที่ต้าบอกไปในรุ่น Zolo เนาะว่าพอมันมีขาตั้งเนี่ยเราสามารถที่จะใช้งานชาร์จไปด้วยแล้วดูคอนเทนต์ไปด้วยหรือว่าจะตั้งเป็น Always on Display ในลักษณะแนวนอนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและ power bank ตัวนี้ครับก็มีความจุอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์อาวร์นะครับส่วนพอร์ตที่มีมาให้เนี่ยก็จะมีพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี Type C หนึ่ง พอร์ตนะครับตรงนี้จ่ายกำลังไฟได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะแล้วก็ตัวชาร์จ wireless ของเขาเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือเป็นแบบ ชี ทู นั่นเองนะครับก็คือเป็นตัวท็อปเลยถ้าใครที่ใช้ iPhone สิบสอง ขึ้นไปนะครับที่รองรับมาตรฐาน ชี ทู เนี่ยแน่นอนว่าเราก็สามารถชาร์จได้เต็มความเร็ว สิบห้า วัตต์นะครับและในเรื่องของความปลอดภัยเองนะครับรุ่นนี้ก็ได้ Active Shield เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ด้วยเช่นเดียวกันรวมถึงได้รับ เอ็ม เอฟ ไอ Made for iPhone จาก Apple ด้วยครับ
ทีนี้เรามาดูตารางสรุป ห้า รุ่นของ Anker กันนะครับ ก็ตารางนี้คิดว่าน่าจะช่วยเพื่อนๆในการเลือกซื้อได้นะ ซึ่งถ้าเรา recap กันไปทีละตัวเนี่ยก็คือตัวเริ่มต้นเนี่ยที่เป็น เอ หนึ่งหกสี่สอง เนี่ยราคาถือว่าน้อยที่สุดเลยนะครับ โดยราคานี้นะครับต้าว่าก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการ power bank ที่ใช้งานทั้งการชาร์จแบบสาย Type A Type C นะครับ รวมถึงชาร์จไร้สาย แล้วก็ระบบความปลอดภัยอย่าง Active Shield ก็จะเหมาะมากๆนะครับ ใครที่เน้นใช้งานทั่วไปราคาเข้าถึงง่ายต้าแนะนำตัวนี้เลยนะ แต่ว่าถ้าใครเพิ่มเงินได้อีก สองร้อย บาทเนี่ยต้าก็อยากจะแนะนำตัวนี้เช่นเดียวกันก็คือตัว เอ หนึ่งหกแปดห้า Zoro Magnetic นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นตรงที่มันมีขาตั้งแล้วก็มีสายชาร์จในตัวนะต้าคิดว่าการที่เราไม่ต้องพกสายชาร์จแยกเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายนะครับ และที่สำคัญคือได้รับ เอ็ม เอฟ ไอ แล้วก็ Active Shield สองจุดศูนย์ เช่นกัน แต่ว่าถ้าใครอยากได้รุ่นที่พกพาสะดวกที่สุดเนี่ยต้าก็จะแนะนำเป็นตัวรหัส เอ หนึ่งหกหกสี่ นะครับ ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ตัวนี้บางที่สุดเลย แล้วก็เน้นในเรื่องของการชาร์จแบบไร้สาย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยรองรับ ชี ทู ได้ถึง สิบห้า วัตต์นะครับ รวมถึงพอร์ตที่ให้มาแบบ Type C เนี่ยก็จ่ายกำลังไฟได้ถึง สามสิบ วัตต์เลยทีเดียวสำหรับตัวนี้ และสำหรับใครที่ใช้งานทั้ง Apple Watch แล้วก็ iPhone เนี่ย เอาจริงๆตัวเลือกง่ายมากๆครับ ต้องเป็นรุ่น เอ หนึ่งหกห้าเจ็ด อย่างแน่นอน เพราะว่าเราได้ตัวที่ชาร์จ Apple Watch ห้า วัตต์ไปในตัวเลยนะครับ เรียกได้ว่าน้อยมากๆนะที่เราจะเห็น Power Bank ที่สามารถชาร์จ Apple Watch แบบไร้สายแบบนี้ได้ครับ และถ้าใครมีโจทย์การใช้งานที่อยากได้ฟีเจอร์ครบๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอ แอล ซี ดี ขาตั้งชาร์จไร้สายแบบ ชี ทู เรื่องของการจ่ายไฟที่ได้กำลังสูงเนี่ยต้าก็จะแนะนำเป็นตัว เอ หนึ่งหกห้าสี่ นะครับ ตัวนี้ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ อาจจะดูแพงที่สุดแต่ว่าก็แลกมากับฟีเจอร์ที่จัดเต็มมากที่สุดเช่นเดียวกันนะครับก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆถนัดรุ่นไหนก็เลือกซื้อรุ่นนั้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าสำหรับต้านะ ต้าก็คงจะเลือกเป็นตัว เอ หนึ่งหกแปดห้า เพราะว่ามันมีสายชาร์จในตัว มีขาตั้ง รองรับการชาร์จไร้สาย และที่สำคัญครับ จ่ายกำลังไฟได้ สามสิบ วัตต์ ซึ่งต้ารู้สึกว่าราคานี้กับฟีเจอร์ที่ให้มาถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ และถ้าใครอยากจะสั่งซื้อ power bank นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็รับประกันว่าเป็นของแท้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ